ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชีวิตรุ่งเรือง แต่มันกำลังจะพังทลายอย่างช้าๆ หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีชีวิตที่ใครหลายๆคนอิจฉา จู่ๆความโชคร้ายก็เข้ามาเยือน ธุรกิจที่เคยเติบโตรวดเร็วกลับต้องเผชิญกับอุปสรรคอย่างไม่คาดคิด ปัญหาส่วนตัวรุมเร้า สุขภาพที่เคยแข็งแรงกลับทรุดโทรมลงอย่างไม่มีสาเหตุ ทุกคืนเขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักที่หัวและฝันร้ายที่ตามมาหลอกหลอน ความน่าสะพรึงกลัวเริ่มเพิ่มขึ้นทุกวัน เขาจึงเริ่มค้นหาสาเหตุและพบว่าทุกอย่างเริ่มต้นหลังจากที่ได้รับผ้าผวยผืนหนึ่ง เป็นของขวัญจากบุคคลปริศนา ผ้าผวยนั้นมีกลิ่นอับชื้นและเต็มไปด้วยลวดลายประหลาดที่ดูเหมือนจะเป็นอักขระบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ ยิ่งใช้มัน ความฝันของเขายิ่งดำมืดขึ้นเขามักฝันถึงเงาดำที่คืบคลานเข้ามาใกล้ เตียงที่สั่นสะเทือนเอง และเสียงเรียกชื่อเขาจากที่ที่มองไม่เห็น เขารู้สึกว่ามีสายตาที่มองจ้องมาจากทุกมุมของทุกคืน ความหวาดระแวงทำให้เขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณไสยและเวทมนต์ดำ จนพบว่าลวดลายบนผ้าผวยคล้ายกับมนต์สาปที่ใช้ในการทำลายชีวิตของศัตรู ด้วยความกังวลเขาเริ่มสอบถามคนรอบข้าง และในที่สุดก็ได้รู้ว่าผ้าผวยผืนนี้มาจากคู่แข่งเก่าแก่ของเขา คนที่เคยมีความแค้นกับเขาเมื่อหลายปีก่อน หลังจากที่เขาชนะการแข่งขันทางธุรกิจ อีกฝ่ายก็หายไปจากวงการ แต่ดูเหมือนว่าความอาฆาตแค้นยังคงอยู่ และได้กลับมาในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวกว่าที่เขาคาดคิด เขาพยายามหาทางทำลายมนต์ดำนี้ทุกวิธีที่เคยได้ยินมากลับใช้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเผาผ้าผวย หรือทิ้งมันไปไกลแค่ไหน มันก็กลับมาอยู่ที่เตียงของเขาเสมอ ร่างกายของเขาเริ่มที่จะซูบผอม ดวงตาลึกโหลเต็มไปด้วยความหวาดกลัว รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่คืบคลานเข้ามาครอบงำเขาทุกขณะ วันหนึ่ง เมื่อความกลัวถึงขีดสุด เขารวบรวมแรงทั้งหมดไปยังวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ แต่ระหว่างที่พระอาจารย์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ท้องฟ้าที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยเสียงฟ้าผ่าและลมพายุ เสียงกรีดร้องที่ไม่ใช่มนุษย์ดังก้องอยู่ในอากาศ เงาดำปรากฏขึ้นจากผ้าผวย ร่างไร้ใบหน้าค่อยๆก่อตัวขึ้นก่อนจะพุ่งเข้าใส่เขา เขาพยายามต่อสู้กับมัน แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในเงามืด ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ทว่าทันใดนั้น พระอาจารย์เปล่งบทสวดขึ้นพร้อมโปรยน้ำมนต์ลงบนผ้าผวย ผ้าผวยลุกไหม้ขึ้นเอง เงาดำดิ้นทุรนทุราย ก่อนจะสลายไปในเปลวไฟ เขาฟื้นขึ้นมาในเช้าวันต่อมา พบว่าทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติ ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเงาดำติดตามอีกต่อไป ทว่าในใจลึกๆเขา เขารู้ดีว่าความอาฆาตแค้นนั้นไม่เคยจางหายไปอย่างแท้จริง และบางทีมันอาจจะแค่รอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้ง หลายเดือนต่อมา แม้ว่าธุรกิจของเขาจะเริ่มฟื้นตัวและชีวิตกลับมาเป็นปกติ แต่บางสิ่งยังคงติดค้างอยู่ในใจของเขา คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน เสียงลมพัดหวีดหวิวกลับดังขึ้นอย่างน่าประหลาด กลิ่นเหม็นเน่ากลับมาอีกครั้ง เมื่อเขาหันไปมองเตียงของเขา หัวใจก็แทบหยุดเต้น บนเตียงมีเศษผ้าขาดวิ่นที่ดูเหมือนเศษของผ้าผวยผืนนั้น มันไม่เคยหายไป สิ่งที่คิดว่าได้ทำลายไปแล้วกลับมาอีกครั้ง เงาดำค่อยๆปรากฏขึ้นที่มุมห้อง ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเขา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เตียงเริ่มสั่นไหวและความรู้สึกหนักอึ้งกลับมาเล่นงานเขาอีกแล้ว เขาพยายามลุกขึ้นหนี แต่ขาของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้กับที่ เสียงหัวเราะเย็นๆดังขึ้นจากทุกมุมห้อง ราวกับบางสิ่งกำลังพอใจที่ได้กลับมาครอบงำเขาอีก เช้าวันรุ่งขึ้นเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมา ไม่มีใครพบร่างของเขา มีเพียงเตียงที่ยับย่นและเศษผ้าผวยเก่าๆที่ยังคงอยู่ และในมุมหนึ่งของห้อง กระจกสะท้อนภาพของเงาดำที่ยังคงจ้องมองอยู่ เฝ้ารอเหยื่อรายใหม่ที่จะตกเป็นเหยื่อของคำสาปต้องห้ามนี้ หลายวันผ่านไป ข่าวการหายตัวไปของเขากลายเป็นเรื่องเล่าปริศนา คนในบริษัทต่างซุบซิบกันถึงสาเหตุ บางคนเชื่อว่าเขาหลบหนีไปเพราะหนี้สิน บางคนกล่าวว่าเขาถูกเล่นของจนเสียสติ แต่ไม่มีใครรู้ความจริง บ้านของเขาถูกปิดตาย ม่านหน้าต่างที่เคยเปิดรับแสงแดดกลับถูกปิดแน่นสนิท ทุกอย่างภายในบ้านยังคงอยู่ในสภาพเดิม ยกเว้นห้องนอนที่ดูเหมือนจะมีบางอย่างเปลี่ยนไป กลิ่นอับชื้นจากผ้าผวยเก่ายังไม่จางหาย เตียงนอนยับย่นเหมือนมีใครเพิ่งล้มตัวลงนอน เงาดำยังคงคลืบคลานอยู่ตามมุมห้อง เพื่อนบ้านที่ผ่านไปมาแถวนั้นในช่วงกลางดึก มักได้ยินเสียงร้องไห้ลอยมาตามสายลม บางคืนมีเสียงกรีดร้องดังเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างที่ปิดสนิท แต่เมื่อมีใครก็ตามเดินเข้าไปใกล้ ทุกอย่างกลับเงียบลง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นอีกต่อไป และผ้าผวยต้องคำสาปยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยผู้โชคร้ายคนต่อไปที่อาจจะเผลอเปิดประตูเข้าไปโดยไม่รู้ชะตากรรมที่กำลังรออยู่ ณ โรงเรียนเก่าแห่งหนึ่งที่มีห้องน้ำซึ่งถูกปิดตายมาหลายสิบปี ตั้งอยู่สุดทางเดินของอาคารเรียนหลังเก่า นักเรียนเล่าลือกันว่า ครั้งหนึ่งเคยมีเด็กสาวเสียชีวิตภายในห้องน้ำแห่งนี้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่เล่าลือกันว่า ถ้ามีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งที่ไม่มีใครอยู่ กลุ่มวัยรุ่นห้าคนตัดสินใจพิสูจน์ความจริง พวกเขาแอบเข้าไปในอาคารร้างตอนดึก ผ่านโถงทางเดินที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับ บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่แตกกระจาย ทันทีที่เดินเข้าใกล้ห้องน้ำ อุณหภูมิกลับลดลง แต่พวกเขายังเลือกที่จะก้าวเดินต่อไป ประตูไม้เก่าของห้องน้ำถูกเปิดออกเอง เสียงบานพับประตูดังเสียดสีชวนให้ขนลุก ภายในมีเพียงแสงจากไฟฉายที่ส่องสะท้อนบนกระเบื้องสีหม่น อ่างล้างมือเต็มไปด้วยคราบน้ำและฝุ่น ก๊อกน้ำเป็นสนิม ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งมานานแล้ว พวกเขาเดินสำรวจไปทั่ว ทว่าความเงียบที่กดดันเริ่มทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ทันใดนั้น เสียงน้ำหยดก็ดังขึ้นจากห้องสุดท้าย แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ใกล้บริเวณนั้น พวกเขาค่อยๆเดินไปดู และพบว่าพื้นใต้ประตูเปียกชื้นราวกับมีใครบางคนเพิ่งจะใช้งาน ก๊อกน้ำเปิดเองอย่างช้าๆ ก่อนที่น้ำจะไหลแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง พวกเขาเริ่มตระหนักว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นี่ ความกลัวกัดกินหัวใจ เมื่อเงาแปลกประหลาดปรากฏในกระจก มันไม่ใช่เงาของพวกเขา เงานั้นสูงเกินไป บิดเบี้ยวผิดรูป และกำลังจ้องมองกลับมา ร่างดำทะมึนค่อยๆเคลื่อนไหวอยู่หลังพวกเขา แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่พบกับอะไรเลย แสงไฟกระพริบก่อนจะดับลง ความมืดเริ่มเข้ามาปกคลุม เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากห้องน้ำห้องสุดท้าย ประตูทุกบานปิดลงพร้อมกันเหมือนมีแรงผลัก พวกเขาพยายามหนี แต่ประตูกลับล็อกเองจากด้านนอก เสียงฝีเท้าดังก้องอยู่รอบตัว บางสิ่งเคลื่อนที่อยู่ในความมืด เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นใกล้พวกเขามากขึ้นทุกที มือเย็นเฉียบสัมผัสไหล่ของหนึ่งในกลุ่ม ก่อนที่บางสิ่งจะกระชากตัวเขาหายไปในความมืด เสียงร้องดังขึ้นครั้งเดียวก่อนที่จะเงียบลงทันที ที่เหลือพยายามหาทางหนี บางคนพยายามทุบประตู แต่กระจกกลับสะท้อนภาพที่ไม่ใช่ภาพของพวกเขาเอง สุดท้าย ประตูเปิดออกเอง พวกเขารีบวิ่งออกไปโดยไม่กล้าหันกลับมามองอีกเลย แต่เมื่อพวกเขากลับมานับจำนวนกันอีกครั้ง ปรากฏว่ามีบางอย่างผิดปกติ คนที่ถูกดึงหายไปกลับเดินออกมาพร้อมกันกับพวกเขา แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่หายใจ ไม่กระพริบตา เพียงแค่เดินตามมาเงียบๆ หลังจากคืนนั้น กลุ่มเพื่อนที่เหลือเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมของเพื่อนคนดังกล่าว เขาเงียบเกินไป ดวงตาของเขาดูว่างเปล่าไร้ซึ่งชีวิตชีวา ทุกครั้งที่มีใครเรียกชื่อเขา เขาจะหันกลับมาตอบรับ แต่เสียงที่พูดออกมานั้น ฟังดูผิดแปลกไปจากเดิม คืนต่อมา คนที่เหลือก็เริ่มฝันร้าย พวกเขาฝันถึงห้องน้ำชั้นบนสุดของอาคารเรียน ฝันถึงร่างของเด็กสาวที่นั่งกอดเข่าอยู่ในความมืด เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมา หลายคนพบว่ามีรอยขีดข่วนตามแขนและขา เหมือนมีบางสิ่งพยายามจับพวกเขาไว้ในความฝัน หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป เพื่อนคนที่ถูกดึงหายไปเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกขึ้นเรื่อยๆ เขามักจะเดินไปที่หน้ากระจกและจ้องมองตัวเขาเองอยู่นาน บางครั้งเขานั่งพูดเหมือนกำลังสนทนากับใครอีกคน ในคืนหนึ่ง เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือกระจกในห้องน้ำที่สะท้อนภาพของเขา ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น หลังจากคืนที่เขาหายตัวไป บรรยากาศในโรงเรียนเริ่มเปลี่ยนไป เพื่อนคนหนึ่งที่เคยร่วมเข้าไปในห้องน้ำ ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการไข้สูง และละเมอพูดถึงเด็กสาวในกระจกที่จ้องมองเขาไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่น บางคนเริ่มได้ยินเสียงก๊อกน้ำหยดในห้องน้ำร้าง ทั้งที่มันถูกปิดตายมานานหลายปีแล้ว หนึ่งในเพื่อนที่เหลือกลับไปสำรวจห้องน้ำอีกครั้งในช่วงเย็น เพราะยังคงค้างคาใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เมื่อเขาผลักประตูเข้าไป เสียงสะอื้นเบาๆดังแว่วออกมาจากห้องสุดท้าย รอยน้ำยังคงเปียกชื้นเหมือนคืนที่พวกเขาหนีออกมา เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า ฉันรอเธออยู่นะ ไฟในห้องน้ำดับลงทันที ความมืดมิดปกคลุมทุกสิ่ง พร้อมด้วยเสียงหัวเราะเบาๆที่แทรกผ่านความเงียบ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง ตลาดเก่าในย่านนี้แทบไม่มีใครเดินผ่าน เป็นแหล่งรวมของสะสมและของมือสองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต สาวสวยผู้หลงใหลในเครื่องประดับวินเทจ เดินผ่านแผงขายของเก่าและถูกดึงดูดโดยสร้อยคอเส้นหนึ่ง มันเป็นสร้อยเงินที่มีจี้อัญมณีสีแดงเข้ม ส่องประกาย เธอไม่รู้เลยว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ประหลาดที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล คืนแรกที่เธอสวมมัน ความรู้สึกเย็นแล่นผ่านต้นคอ แม้จะไม่มีลมในห้อง แต่ม่านหน้าต่างกลับพลิ้วไหว เธอหลับไปพร้อมกับความฝันประหลาด ในฝันเธอเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ในที่มืด ดวงตาแดงก่ำ เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เงาของหญิงสาวยืนอยู่ปลายเตียง จ้องมองเธอโดยไม่พูดอะไร คืนต่อมาสิ่งแปลกประหลาดก็ยิ่งทวีความรุนแรง เธอตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบาข้างหู จีสร้อยคอร้อนวาบราวกับมีพลังบางอย่างหลั่งไหลออกมา เงาสะท้อนในกระจกไม่ได้เป็นเงาของเธออีกต่อไป มันเป็นใบหน้าของหญิงสาวในความฝัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นในหัวของเธอ อากาศรอบตัวชวนให้อึดอัด เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่ามีบางสิ่งติดมากับสร้อยคอเส้นนี้ เธอเริ่มค้นหาประวัติของสร้อยคอ จนกระทั่งพบว่าเจ้าของเดิมของมันคือหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม ศพของเธอถูกพบอยู่ในสภาพที่แปลกประหลาด ขณะที่สร้อยคอก็หายไปอย่างลึกลับ มีข่าวลือว่าเธอถูกคนรักหักหลังและถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณของเธอไม่ได้ไปไหน แต่ถูกจองจำอยู่ในเครื่องประดับชิ้นนี้ รอคอยเจ้าของใหม่เพื่อส่งต่อความทุกข์ทรมาน เหตุการณ์เหนือธรรมชาติทวีความรุนแรงมากขึ้น เธอเริ่มสูญเสียพลังชีวิต ผิวของเธอซีดขาวเหมือนถูกบางอย่างดูดเลือดเนื้อทุกวัน อยู่ดีๆกระจกในห้องก็แตกร้าวโดยไม่มีสาเหตุ เสียงคนพูดใกล้ๆหูยังคงดังต่อเนื่อง และภาพของหญิงสาวผู้ล่วงลับปรากฏบ่อยขึ้นทุกคืน เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางหนีอีกต่อไป เธอพยายามหาทางปลดปล่อยวิญญาณด้วยการนำสร้อยคอไปยังสถานที่ที่เจ้าของเดิมเสียชีวิต ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เธอเดินไปยังทุ่งร้างกลางป่า อากาศนั้นหนาวเย็นผิดปกติ ขณะที่เธอขุดหลุมเล็กๆเพื่อฝังสร้อยคอลงไป ลมกระโชกแรงขึ้นราวกับมีใครบางคนต้องการขัดขวาง เสียงกรีดร้องดังก้องขึ้นในอากาศ ร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นเหนือพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น แต่แทนที่เธอจะถูกทำร้าย วิญญาณกลับค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับเสียงสะอื้น แสงอ่อนๆล้อมรอบสร้อยคอจนกระทั่งทุกอย่างเงียบลง เธอรับรู้ได้ถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ในที่สุดวิญญาณก็ได้รับการปลดปล่อย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอไม่เคยได้ยินเสียงอะไรอีกเลย เงาในกระจกกลับมาเป็นเงาของเธอเอง แต่บทเรียนนี้ทำให้เธอไม่กล้าสวมเครื่องประดับมือสองอีกต่อไป เพราะเธอไม่แน่ใจว่าเครื่องประดับชิ้นถัดไปที่เธออาจจะพบเจอ จะมีวิญญาณของใครซ่อนอยู่ในนั้นอีกหรือไม่ แม้ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่เธอยังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่หลงเหลืออยู่ คืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจะเข้านอน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงที่เหมือนดังมาจากอีกมิติหนึ่ง เธอรีบลุกขึ้นมองกระจก ภาพสะท้อนของเธอปกติไม่มีอะไรผิดแปลก แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่เธอกระพริบตา เงาของหญิงสาวในชุดขาวกลับปรากฏขึ้นในเงาสะท้อนของหน้าต่าง เธอสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นแรง เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นเพียงภาพหลอน แต่เมื่อลองมองไปที่โต๊ะเครื่องแป้งของเธอ กล่องเครื่องประดับกลับเปิดออกเองอย่างช้าๆ จี้สร้อยคอสีแดงที่เธอฝังไปแล้ว กลับอยู่ตรงนั้น ส่องประกายสลัวอยู่ภายใต้แสงจันทร์ เธอรู้ทันทีว่าฝันร้ายของเธอไม่เคยจบสิ้นลง